สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับช่อง Jn บัญชาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้กลับบ้านนะครับวันนี้วันที่ ที่อะไรเนาะ ยี่สิบหก พฤษภานะครับ กลับบ้านก็ เลย ทำ ทำตามคำขอของ ท่านผู้ชมนะครับว่าให้อัปเดตวัวให้ดูหน่อย ครับวันนี้ก็มาถ่ายให้แล้วนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศนะฮะตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะจะแฉะแฉะนิดนึงนะครับข้างหน้าก็จะแฉะแต่คอกเราใหญ่นะครับ วัวก็จะมาอยู่ข้างในนี่นะฮะ จะมีพวกเศษฟางเศษอะไรนะครับที่เขาดึงดึงมากินแล้วก็ เขากินไม่หมดก็ เขานอนฮะ ได้ที่นอนนะครับมันก็ไม่แฉะนะ แต่ข้างนอกก็จะแฉะนิดนึงนะครับ บางตัวก็มีออกไปเล่นนะครับ ส่วนมากเขาจะอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้วัวก็สี่สิบ เจ็ดตัวนะครับ <coughs> คลอดปีนี้ พอบอกว่าคลอดเก้าตัวนะครับ รวมทั้งหมดก็สี่สิบเจ็ดตัว อันนี้ฟางเรานะฮะ ที่ใส่ฟางกับคอกวัวก็อยู่ติดกันเลยนะครับเดี๋ยวกัน ก็จะมีฟางนู้นด้วยนะฮะ เช่าที่เขาไว้ ฟางก็ตามพอแล้วว่าปีนี้ อัดไว้ พันห้าร้อยก้อนนะครับ เนี่ยเราจะดึงให้กินฮะ พอแกจะดึงให้กิน นี่มันก็จะมีเศษมีอะไรเขาก็ดึงไป ไปนู่นนะครับ ก็ได้เป็นที่นอนไม่เฉอะแฉะนะครับ แต่ก็จะเปลืองฟางไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเราอัดไว้เยอะ เนี่ยโตๆกันแล้วนะครับ โอ้ไม่ได้ ถ่าย หลายเดือนแล้ว <laughs> น่าจะ สามสี่เดือนแล้วนะฮะไปกรุงเทพก็สามเดือนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถ่าย พ่อพันธุ์ก็คีเรเหมือนเดิมนะครับเจ้าออก้า คลิปนี้ก็ถ่ายยาวๆนิดหนึ่งนะ เดี๋ยว ลูกเจ้าออก้าไปไหนนะ ที่มีตัวหนึ่งนะครับ นี่หาไม่เจอนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนตัวไหนนะครับลูกตัวไหน แม่ไหนลูกตัวไหนนี่โอ้นี่ลูกออก้านะ กับแม่กระโดนนะ รอ <laughs> ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ สี่สิบเจ็ดตัวนะครับตอนนี้ก็วัวอยู่ในคอกแล้ว ตอนนี้เขาหว่านข้าวกันหมดแล้วนะครับ วัวก็อยู่ในคอกแบบนี้นะ ข้างนอกก็เป็นอันนี้นะปุ๋ย แฉะๆนะครับวัวเขาก็จะไม่ออกไปนะครับเขาก็จะอยู่ข้างใน แต่ก็ไม่อึดอัดเท่าไหร่นะครับ วัวหน้านี้ก็ จะออกผอมๆนิดนึงครับก็ไม่มีหญ้าให้กินนะครับก็จะกิน มาม่าไปก่อนนะ กินฟางไปก่อนนะครับผม แล้วก็สัก สองสามเดือนก็เริ่มมีหญ้านะครับตัดตามคันนาหรือตัดข้าวนะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังงอกนะครับ นี่ฮะเล็กๆตอนนั้นนะครับโตแล้วนะฮะรุ่นเนี้ย นะ น่าจะปีสองปีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะจำไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าผอมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องกินแต่มาม่าเลยช่วงนี้ ตอนนี้ก็ยังคืนเขาไม่หมดนะครับที่เอามาเลี้ยงเอาลูกนะครับก็เหลือ น่าจะไม่กี่ตัวแล้วนะฮะมีคืนไปบ้างแล้ว แล้วก็เจ้าของยังไม่เอาไป เป็นบางส่วนนะครับ เนี่ยทั้งหมดนี้เราไม่ได้ซื้อมานะครับ มีเลี้ยงเอาลูกนะครับเอาของเขามาเลี้ยงเอาลูกนะครับเอาลูกแบ่งกันนะฮะ นะ นะก็ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เลี้ยงเอาลูกแบ่งกันนะ จะมีของพี่สาวนะครับที่ แม่ แม่ยายเขาให้มานะฮะ แม่ย่าเขาให้มานะครับแล้วก็จะมีของผมนะครับ ที่แม่ให้มาเหมือนกันก็ไม่กี่ตัวนะฮะ ส่วนมากก็เลี้ยงพ่อ เลี้ยงแบ่งลูกกับเจ้าของวัวเนี่ยนะครับหลักๆนะฮะ เริ่มเลี้ยงไม่กี่ตัวนะครับที่เพื่อนๆถามว่าเริ่มเลี้ยงกี่ตัวนะฮะเริ่มเลี้ยงสองสามตัวเองนะครับ แต่ถ้า อ่า เลี้ยงเอาลูกนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกไปอีกคลิปให้ฟังนะครับว่าควรเลี้ยงแบบไหนนะครับ นะครับ อันนี้ก็ดูวัวไปก่อนนะครับ คลิปนี้ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวทำอีกคลิปให้ชมนะครับว่า เลี้ยงแบ่งลูกควรทำแบบไหนนะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ